เอาละค่ะ มาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ซาร่าเยอรมันชาแนลมาอีกแล้วนะ นะ โอ้แดดร้อน ซาร่าใส่เสื้อนี่ เออ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ เออกลางคืนวันนี้ดีหน่อยนะ วันนี้ไม่มีฝน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีฝนทั้งอาทิตย์เลย โอ้โห และหนาวมาก และสงสารต้นไม้ ดอกไม้ พืชผักในสวนเรานะคะ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยซาร่าก็ต้องเอาไอ้นี่แล้วนะ คือเอาอะไรมาปิดละ พืชผักของเราเนาะ เพราะว่าไม่ให้มันกลางคืนอ่ะมันหนาวนะคะ ที่นี่หนาวเนาะ แล้วก็ พืชผักเราก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ซาร่าจะพาไปดูอัปเดตต้นมะระ แล้วก็จะตัดมะระนะคะ เพราะว่าเออมะระได้แล้ว มะระขี้นกนะนะคะ แปลกนะมะระขี้นกอ่ะขมกว่ามะระจีนเนาะ มะระจีนของซาร่านะขมปลายๆเอง ขมนิดเดียวเองนะคะ รถขนของ <laughs> เอามาดู โอ้ นี่วันนี้จะพาดูดอกไม้แล้วก็มะระแล้วซาร่า คือกลางคืนมันหนาวแล้ว ตอนเนี้ยซาร่าว่าจะเก็บ เอ่อ ใบต้นกะเพราอ่ะ ดึงออกให้หมดเลย เพื่อจะเอาใบไว้ จะไม่ไม่ไม่หยุดการปุ๊บ เอ่อ หยุดการให้เขามีแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ เขาก็ใบร่วงหมดก็ไม่ได้กินเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยเก็บตอนนี้ซะดีกว่าเนาะ เก็บตอนนี้ซาร่าก็ยังได้กินเนาะ ยังได้งามได้สวยได้งามเนาะ นะ ไปมาดูพืชผักกัน นี่เราจะไปดึงกะเพรากับตัดหัวละพาแล้วก็เอามาแช่ เอ่อ เอามาลวกนะ เก็บไว้กินปีหน้าเนาะ เก็บไว้กินเวลาเราไปทำอะไรอย่างเงี้ย ทำกับคงกับข้าวกินนะเพื่อนๆ ใช้ได้หมดเลยนะ อุ้ยต้นไม้ทำไมรกจัง นี่นี่ดอกสี เดี๋ยวจะให้ดูลูกนี้นะ สีส้มนะ สวยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะให้ดูดอกไม้นะ ที่เมืองไทยไม่มีนะดอกต้นเนี้ยเนาะ ไปมาดูกันเพื่อนๆ เนาะ นี่นะคะ นี่ ดูต้นมันมีหนามนะเพื่อนๆ เนี่ยเราจะตัดทิ้งนะ หนามไม่ไหว โอ้โห ทิ่มเหลือเกิน นะคะ แต่สวยนะเพื่อนๆ ดูสิ เหมือนต้นเหมือน น่าจะกินได้นะ มันกินไม่ได้นะเพื่อนๆ กินไม่ได้นะคะ นี่ แล้วก็ดอกไม้ของเรา เนี่ยที่ซาร่าชอบนะ ดอกเขาคลาสสิกนะคะ ดอกเขาคลาสสิกนะ นี่ ซาร่าเป็นคนชอบสีชมพูมาก นี่ โอ้ย ผึ้งบานเลย แสดงว่าเขามีน้ำหวานเยอะเนาะ นี่ ดู ดอกไม้จากสวนนะคะ นี่ นี่ สวยไหมเอ่ย นะ อันนี้ก็ ปีนี้ไม่งามนะ เดี๋ยวเขาก็มาเต็มต้นเลยนะเพื่อนๆ นี่อีก ต้นนี้อีกนะ สีชมพูนะ เดี๋ยวเขาก็มานะ สีชมพู ไม่สีแดงสิ สีออกเขาแดงเล็กๆเนาะ อุ้ยปีนี้ทำไมเขาคอกอย้ายใหญ่ เนาะ แล้วก็มาดูต้นนี้นี่สีม่วง รกหน่อยนะเพื่อนๆดู วัชพืชบานเลย นี่ นี่ สีนี้สีม่วง นะคะ อืม เห็นพี่เขา บอกว่า ต้นเนี้ย นี่ ต้นเนี้ย นี่นะคะ เขาบอกต้นอะไรเนาะจำไม่ได้ละ ลืมอีกแล้ว เนาะ ดูซิสวนเรา โอ้ย ดู อุ้ยผีเสื้อสวยสวยดู ผีเสื้อสวยมาก เห็นไหมคะ ผีเสื้อสวยสวยดูสิ เห็นไหมเอ่ย อือหือ ดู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 ผีเสื้อ สวยไหมเอ่ย นี่ นี่บินแล้วบินแล้วบินแล้ว นี่ สวยไหมเอ่ยผีเสื้อเรา นี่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  ไปละ โอ้ผึ้งก็เยอะเนาะ ไปไปเก็บมะระกัน เอาละค่ะ เก็บมะระขี้นกเนาะ อันนี้ลูกยังเล็กอยู่นะ นี่ลูกใหญ่แล้วเนาะ นี่เออ นะคะ อืม ได้หนึ่งลูกแล้ว แล้วลูกนี้อีกลูกเนาะ นี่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  อึ๊บ อืม สองลูกแล้วนะคะ โอ้เพิ่งจะได้กินนะเธอ นี่อีกลูกนะคะ เก็บเลยจ้า เด็ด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 อือนี่ สามแล้ว นะคะ สามแล้ว ดูซิตรงนี้มีอีกไหม นี่ โอ้สงสารต้นจังเลย เธอ ฉันสงสารเธอยังเล็กอยู่ ปะเราไปเก็บกะเพรากันเนาะ นี่ก่อนจะไปเก็บกะเพรา มะเขือของซาร่านี่ต้อง ต้องใช้ไอ้นี่นะ เพื่อไม่ให้ความหนาวมันเข้าไปข้างในเนาะ ข้างในมากเนาะ จะทน ช่วยมันได้หน่อยหนึ่งนะ มะเขือเราก็กำลังจะ โอ้ลูกสวยๆดกๆนี่ นี่ นะคะ เยอะด้วยนะ ปีนี้เยอะนะ เก็บไปแล้วนะคะ มีเพื่อนๆก็มาเอาบ้าง อะไรบ้างเนาะ ขอซื้อบ้างอะไรบ้างเนาะ อัปเดตอีกแล้วฟักทองเนาะ ฟักทองตรงเนี้ยนะ นี่ เราได้เยอะอยู่นะ นับได้นะก็เป็น โอ้หลายลูกอยู่ นี่ฟักทองของเรานะจ๊ะ แต่แดแตะแดแด นี่ นี่สวนเรา ยังงามอยู่นะ นี่ซาร่าจะเอายอดเอาเอาดอกมันนะ เอาเมล็ดมันนะคะ โอ้นี่ใบบังลักนะเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บ แล้วก็มาถอน ถอนเลยเนาะเพราะกลางคืนเขาหนาวแล้วเนาะ ไปผักเคลโอ้ยคราวที่แล้วนี่ ไอ้นี่เยอะเนาะนี่ออกมาใหม่แล้วนะคะอ่อนๆแล้วจ้านี่นี่ ลูก อันนี้ก็มีนะ หน่อไม้ฝรั่งสีเขียวนะมีเม็ดแล้วเดี๋ยวเราจะฝังมันให้มันขึ้น เนาะ มามาเพื่อนๆอันนี้ก็เตรียมเนาะเพราะกลางคืนเขาหนาวอันนี้เขากลัวเขาจะไอ้นี่นะเพื่อนๆ กลัวเขาจะ อะไรอ่ะ หนาวมากเดี๋ยวเขาจะไม่เป็นให้เนาะ นู่น นู่นก็เยอะ นี่ อัปเดตเหมือนป่าเลย เหมือนดงป่าเลย นี่ อัปเดตเหมือนป่าเลยเพื่อนๆดูสิ นี่ เหมือนป่าเลย นี่แตงกวาอีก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 แตงกวาอีกแล้วนะจ๊ะแตงกวาแตงกวา เก็บทุกวันนะคะ ยังได้กินอยู่เนาะ มะระเขาก็ยังมีอยู่อีกเยอะนะ ถั่วพูก็โอเคอยู่นะคะนี่ถั่วพู เนาะ มะระลูกเล็กลูกน้อยก็อยู่นะ นี่ห้อยห้อยห้อยอยู่นะ นะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราจะดึงกะเพราเลยนะดูกะเพราเรานี่ เขาโดนหนาวดูสิ ไม่สวยละเราเก็บดึงเอาเลยนะคะ เนาะ เอาละค่ะ เรามาดึงกะเพรากันเลยเนาะ อยู่บ้านต้นไม้นะ แล้วก็จะตัดหัวละพาอุ้ยแม่ โอ้เธอไปอ้อมที่อื่นไป นี่ ปีนี้เราตัด เราปลูกกะเพราเยอะนะ โอ้โห เอาหญ้าอือ นี่ เดี๋ยวเราไปล้างทีเดียวนะ อุ้ยตกใจตัวทาก นี่ ตัวทากทีไร ซาร่าตกใจทุกทีเลยนะเดี๋ยวเกลือมาใส่มัน นี่ กะเพราของเรานี่เริ่มไม่สวยแล้วนะคะ เริ่มไม่สวยแล้ว เก็บก่อนที่เขาเราจะไม่ได้เก็บเนาะ ไปล้าง แล้วก็ไปแกะ เอาใบมันเนาะ กลางคืนเราปิดประตูนะเพื่อนๆเพราะเขาหนาว ปีหน้าปลูกใหม่นะ ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ ดึงเลย ดึงให้หมดเลย เดี๋ยวผักบุ้งเรา เดี๋ยวเราเก็บอีกรอบนึงเนาะ แล้วเราก็จะดึงออกเหมือนกันแล้ว เพราะว่าเขาไอ้นี่แล้วเนาะ อุ้ยไส้เดือน ไส้เดือนระยิบระยับเลยสลาก ว้าย ว้ายไม่เยอะจังไส้เดือน ป่ะ เดี๋ยวเรามาตัดโหระพาอีกดูโหระพาเรางามงามเพื่อนๆเนาะ โหระพาเรางามงามดูโหระพาเราสิ นี่ งามมะ เดี๋ยวมาตัดกันเนาะ นะคะอุ้ยร้อนแล้ว เนาะ ป่ะขอไปตัดก่อน นี่ค่ะ ผลงาน ตัดมาเดี๋ยวเอาไปลวกนะอันนี้โหระพานะ จะแบ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้กินก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวนะให้ให้เพื่อนๆดูนะก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะจ๊ะ นี่ ไม่สวยเลยแต่เราก็เลือกเอานะ เอาที่สวยๆนะคะ ดึงออกหมดแล้วเนี่ยเขาเริ่ม อาทิตย์ที่แล้วเขายังงามงามอยู่เลยนะเพื่อนๆเนาะ ป้าเราขอจบคลิปดีกว่าเนาะ เอาละค่ะเราจบคลิปเท่านี้กันเนอะเอามาฝากเพื่อนๆเท่านี้นะนี่เรานั่งหลังบ้านอีกแล้วลมห่วยๆนะ แล้วก็ ลมเย็นๆหนาวๆเนี่ย ตกตอนเย็นนะซาร่ามาปิ้งย่างตรงนี้กับแฟน อุ้ยยืนโอ้ไม่เอาแล้วเข้าบ้านดีกว่าหนาวมากเนาะ นี่ อวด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 ปีนี้ผลสำเร็จดีจริงๆนะคะเนาะเราอ่ะอุ้ยเก็บไว้กิน อยากจะกินอะไรดีเอ่ยเนี่ยนะคะ เนาะโอเคเพื่อนๆซาร่าเยอรมันชาแนลนะคะขอฝากคลิป เออ เล็กๆน้อยๆนะ ให้เป็นกำลังใจซาร่าด้วยนะคะเนาะก็ซาร่าก็ เอาให้ดูเท่าเท่าที่ให้ดูได้นะ พอดีอะถ้าเกิดของในบ้าน ในในบ้านนะคะ แฟนซาร่าไม่อนุญาตนะ อนุญาตในห้องครัวกับนอกรอบบ้านได้ที่อื่นได้ แต่ในบ้านห้าม เขาบอกว่าไม่ให้นะคะ โอเคไม่ให้เราก็ไม่เอาเนาะไปเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย